สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับวันนี้ก็มาดูนะครับ สภาพบาเรียกว่าบรรยากาศหลังฝนตกนะครับบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มซาลงแล้วนะ เอฟ ซี นะครับดูดิครับเห็นกระถางต้นไม้นะครับนะ นะครับนี่ครับกระถางต้นไม้นะครับล้มละเนระนาดเลยนะครับ ล้มละเนระนาดเลยนะครับนะ นี่นะครับฝนก็ซาลงแล้วนะครับนะ นี่นะครับ นู่นนะครับฝนซาลงแล้วก็ กระถางต้นไม้นะครับนะล้มระเนระนาดเลยนะครับ นี่นะครับก็ฝนก็ได้ซา ฝนตกเยอะเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี ดูนะครับแต่ก็ยังมีฝนตกอยู่นะครับยังมีฝนตกอยู่นะครับนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้เลยนะครับ นี่ก็อย่าลืมนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ทุกๆท่านนะครับยังให้กำลังใจกับต้นฮักอยู่นะครับนี่นะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศในบริเวณตลาด วันโอวันนะครับอ่านะครับผม ใน บริเวณตลาดวันโอวันนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี ดูนะครับขนาดพื้นยังเปียกเลยนะครับเนี่ย พื้นนี่เปียกเลยนะครับเนี่ยนะครับมาดูดิ เอฟ ซี ครับ พื้นนี่นะครับมีน้ำเติ่งเลยนะครับนะ ในบริเวณตลาดนะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนี่นะครับก็เป็นพื้นนะครับ ในบริเวณตลาดนี่เปียกนะครับฝนสาดแรงมากนะครับฝนแรงมากนะ นะครับนะ นะครับก็มีทั้งต้นไม้ล้มละเนระนาดกระถางต้นไม้ล้มละเนระนาดเลยนะครับ อ่า ก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับก็ขอ กำลังใจจาก เอฟ ซี นะครับนะมาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามด้วยนะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ